สวัสดีครับพบกับผมเอสสุทธิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ EP สองนะครับผมจะมา นำเสนอนะครับ วิธีการที่ช่าง ที่ศูนย์นะครับ แนะนำเราแล้วก็ train เราในการ ใช้งานน้อง X สามร้อย นะครับ แล้วก็ จะทำการตรวจสอบฟังก์ชันการทำงานณจุดต่างๆของรถด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะต้องเช็คอะไรตรวจสอบอะไร ในวันรับรถนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มกันเลย เอาละครับเดี๋ยวเริ่มการ train การ รับรถนะครับ X สามร้อย อ่ะโอเคครับ
ตัวนี้จะมีกุญแจให้สองดอกนะครับ ใช้งานดอกหนึ่งสำรองดอกหนึ่งนะครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งาน
ครับผมตัวนี้จะใช้งานได้สองแบบนะครับผม
กุญแจ
แบบแรกก็คือว่าเราถือรีโมทเข้ามาอยู่ในสัญญาณ
อืม
เราสามารถกดที่เบ้ากุญแจได้เลย
ก็คือไม่ต้องกดปุ่มอะไรที่กุญแจสีแดงเลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ สตาร์ทก็บิดมาฝั่งนี้นะครับ
อ่าพอบิดมาฝั่งนี้เพื่อสตาร์ทโอเคครับพอบิดแล้ว
ครับตัวนี้ก็แตะเบรกหน้าเบรกหลังก็ได้นะครับสตาร์ท
คือต้องกำเบรกก่อนแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเบรกหน้าหรือเบรกหลังก็ได้
ใช่ครับ
โอเคดับเครื่อง
ส่วนเวลา
ถ้าดับเครื่อง
จะเปิด ตอนนี้ดับเครื่องก็บิดกลับเฉยๆครับ
บิดอย่างเดียวโอเคดับเครื่องสตาร์ทใหม่ โอเค
ครับ
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับนี่ระบบสตาร์ทนะครับผม ส่วนเวลาเราจะเปิดชิ้นนี้นะครับ ให้เราบิดสตาร์ทก่อน
อ่ะ
แล้วก็บิดมาที่ open อีกรอบนึง
บิดเลยไปมันก็จะ
ใช่ครับ
ทีนี้จะ test ตัวสัญญาณ ไฟสายชาร์จมันจะถ้าเกิดเราจะใช้งานเราต้องสตาร์ทเครื่องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เราต้องสตาร์ทเครื่อง
เครื่องต้องติดถึงจะชาร์จไฟได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับ
ส่วนตัวหม้อน้ำนี้ขณะที่เครื่องร้อนเปิดไม่ได้ก็เหมือนรถยนต์นะเนาะเปิดแล้วมันน้ำร้อนมันจะออกมา
ใช่เหมือนรถยนต์ครับ มันจะดันออก
ครับ โอเคเดี๋ยวลอง test ระบบไฟต่างๆนะครับว่าไฟเลี้ยวไฟอะไรติดปกติหรือเปล่า
ครับผม นี่เป็นระบบไฟเอาระบบไฟหน้าก่อนก็ได้ครับผม
test ไฟหน้ากันนะครับ
มีไฟสูง ไฟต่ำ
อ่าสูง ต่ำโอเคใช้งานได้ปกติแล้วครับติดทั้งสองดวง
ไฟเลี้ยว มีไฟเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาโอเค เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อันนี้ระบบแต่นะครับผม
แต่ดังเดี๋ยวดูไฟเบรกแล้วไฟเลี้ยวหลังนะครับ ไฟเบรก
ไฟฉุกเฉิน
อ่าไฟนี่ไฟผ่าหมากเนาะ
ครับผม
เลี้ยวเหรอครับ ซ้ายเลี้ยวขวาโอเคติดดี อ่าวิธีการเปิดเบาะนะครับ
ครับเปิดมาให้บิดซ้ายนะครับผม
ปิดซ้าย โอเค
ตัวนี้เป็นถังน้ำมันก่อนใช้งานก็หมุนก่อน
อ่าหมุนแล้วก็เปิด
เวลาปิดแล้วก็หมุนกลับ
เวลาปิด อือฮึโอเค
จะเห็นครับ
ที่ที่แถมมาก็มีเล่ม
ครับผมเป็นหน้าบุ๊ก
เล่มบุ๊กรับประกันต่างๆใช่ไหมครับ โอเคแล้วก็กุญแจ
กุญแจ
มีอะไรบ้าง
กุญแจสำรอง
กุญแจสองชุดซึ่งต้องอยู่ครบถึงจะสามารถเคลมเคลมอะไรต่างๆได้ใช่ไหม
ยอดครับผม ใช่ครับผม
หายไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับผม
ตัวนี้มันสามารถเปิดดูได้หรือเปล่าครับข้างในมีอะไร
ตัวนี้ต้องขันน็อตสี่ตัวครับผมก็จะดูเครื่องได้
อ๋อมี มีน็อตสี่ตัว สามารถเปิดได้ไหมครับ มีอุปกรณ์ไหมมีอุปกรณ์ตรงนี้ใช่ไหม
อุปกรณ์
นี่ ชุด อุปกรณ์ที่ให้มา จะไม่มีน็อตเบอร์แปด
ใช่ครับ
อ้าวแล้วครับจะแสดงว่าเราต้องหา
ใช่
หาประแจเบอร์แปดมาติดรถไว้สิ
นะฮะมันมีประมาณนี้เครื่องมือสำรอง
มีแค่นี้เองนะครับก็แสดงว่าจริงๆแล้วโอ้ แหม มีน็อตเบอร์แปดแต่ไม่มีประแจเบอร์แปดมาให้ตั้งนั้น เดี๋ยวจะลองเปิด U-box ดูนะครับดูเครื่องข้างในดูระบบน้ำน้ำต่างๆน้ำยาต่างๆครับ ตรวจเช็คสภาพภายในนะครับเครื่อง ระบบน้ำยาต่างๆ ก่อนออกจากร้านนะครับมั่นใจว่าไม่มีปัญหา โอเคเดี๋ยวยก U-box ดูครับ ยกง่ายๆอ๋อ
พวกแบตเตอรี่อะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดส่วนน้ำยาหล่อเย็น
แบตเตอรี่อยู่ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ของยูซ่าใช่ไหมแบตลูกนี้
ใช่ครับ
การเก็บรายละเอียดของสายไฟต่างๆโอ้สวยงามมากเป็นระเบียบ
ส่วนน้ำยาหล่อเย็นก็ดูที่ตรงนี้
ถังน้ำยาเราเย็นเราเช็คตัวนี้เนาะอ่าในระดับโอเคนะครับ
ใช่ครับ จะมีฟูลกับโล
ครับอยู่ในระดับค่อนข้างจะฟูอยู่แล้วไม่เป็นไร อ่าน้ำยาหล่อเย็นโอเค น้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนครับ
น้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าเราต้องเติมน้ำมันเครื่องเราจะ เช็คน้ำมันเครื่องเราต้องเช็คยังไงครับ
เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
มาดูฝั่งนี้ครับ
เช็คระดับน้ำมันเครื่อง เติมก็เติมตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม มีเกียรติแต่ผมขอเอาผ้า
อ่าอ่าเดี๋ยวเช็ค เกจวัดน้ำมันเนาะระดับ
ตั้งให้อยู่ในระหว่างกึ่งกลางพวกนี้นะครับ
อ่าโฟกัสนิดนึง โอเคต้องอยู่ระดับกึ่งกลางอ่ะลองเช็คดู ก่อนออกจากศูนย์
ตัวนี้ไม่ต้องหมุนนะครับ
จุ่ม
จิ้มจุ่มลงไปเลย
ไปแค่นี้ก็ยกขึ้นมาเลย
โยกขึ้นมาเลย
อ่ะ
ตรงไหนครับ เดี๋ยวจุ่มใหม่
ยังไม่เห็น อ่าจุ่มเช็คน้ำมันเครื่องดู อยู่ในระดับไหนเอ่ย
อยู่ในระดับนี้ครับ
โอเคโอเค ต้องตั้งขาตั้งคู่ก่อนเสมอถึงจะเช็คน้ำมันเครื่องไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอียงไปฝั่งหนึ่งมันจะไม่ไม่ได้ระดับที่ถูก และการเก็บสายไฟค่อนข้างดีเป็นระเบียบมากนะ ถือว่าเป็นงานประกอบไทยที่มีมาตรฐาน ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ็กซ์ สามร้อย ประกอบกลับไปก็ไม่ยากอะไร ต้องมีแหวนรองไว้เสมอนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูน้ำปัดเรือนไมล์นะครับ ปิด มาออนก่อนเนาะ อ่ามีอะไรบ้างครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นบอกน้ำมันนะครับ ส่วนที่เป็นบอกความร้อนเครื่องยนต์
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นบอกเวลานะครับ
ครับตอนนี้บ่ายสอง
นะครับตัวนี้เป็นบอกความเร็ว
ครับ
ส่วนข้างบนจะเป็นบอกรอบเครื่องยนต์นะครับ
อืม
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันเครื่องถ้าตัวนี้มันโชว์ก็คือให้มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้สตาร์ทถึงจะดับ
โอเค ครับ
ก็จะมีไฟหรี่
ตอนนี้เปิดไฟหรี่อยู่
นะครับตัวนี้มันจะเปิดตลอดนะครับ
เปิดตลอดเป็นไฟ daylight นะ daytime running light อืม
เป็นไฟ daylight daytime daylight ตัวนี้เป็นไฟ เอ บี เอส ขี่ไปมันถึงจะดับนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นไฟแบตเตอรี่
โอเค สิบสองจุดหก โวลต์
ตัวนี้จะเป็นกิโลวิ่ง
ครับสะสมเนาะ
ครับสะสม
แล้วเวลาจะเปลี่ยนเป็นทริปตรงไหนนะ
กดที่โหมดมันจะมีโหมดอยู่ฝั่งนี้ครับ
อ่ากดโหมด
กดโหมดมันจะมาเป็นทิปจากกิโล
โอเคทริปมีทริปเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเป็น Audio แล้ว ไฟเครื่องไฟ เอ บี เอส มันจะดับตอน
สตาร์ทครับผม
สตาร์ทแล้วนะครับเหมือนรถยนต์นั่นแหละ
ลองสตาร์ทดูก่อนครับ
ได้ครับ ไฟเครื่องยนต์ดับไป เอ บี เอส จะไม่ดับเนาะ
เอ บี เอส จะดับตอนล้อหมุนครับผม
อืม เอ บี เอส จะดับตอนล้อหมุนอ๋อโอเคครับ โอเคกุญแจสำรองนะครับ
ที่ ที่งานก็สไลด์ตัวนี้ขึ้นก่อน
สไลด์เลย
สไลด์ขึ้นมาแล้วก็ ง้างอย่างนี้
อ๋อยกขึ้นแล้วก็ดึงออกนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เสียบ
ใช้ในกรณีไหนครับ
กรณีฐานรีโมทหมดหรือว่ารีโมทเราหายอะไรเงี้ยครับ เราใช้กุญแจสำรองได้
อืมก็เวลาใช้ก็บิด
ใช่ครับบิดเหมือนกุญแจทั่วไปนี่แหละครับ
อ่าฮะครับบิดมาที่ Open แล้วก็กำเบรกแล้วก็สตาร์ทเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมครับผม
โอเคครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญมากนะครับก็คือพวงมาลัยนะครับ ในวันรับรถควรจะมีพวงมาลัยมา สักการะหรือขอพรแม่ย่านางนะครับ ให้คุ้มครองในขณะที่เราใช้รถไม่ให้มีอุบัติเหตุ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ตลอดการใช้รถตลอดไป ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ